หลวงแห่งนี้ ข้าเจ้าตังหลาย อันมีท่านประธานในพิธี ตังภายในและภายนอก
พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติทั้งหมด 9 ท่านที่มีรายนามดังต่อไปนี้ค่ะ ลำดับต่อไปเรียนเชิญผู้อำนวยการ ลำดับต่อไปนะคะ เรียน
จุลศักราชได้ 1,383 ตั๋วปี๋ลงเป้า ผู้เฒ่าย้อมออก มีพระเดชพระคุณ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชรัชมุนี เจ้าอาวาส ในพระวิหารหลวง โฮงอุโบสถวิหารละวงโขงเขต เจ้าละหารพาลึก ตลอดจ๋นเถิงผู้ตี้อยู่ ณ ตี้บัง ทุกองค์ เตวดารุกขภูมิฮักษา ขอตั้งจิตประกาศ แด่องค์เทพเทวา เสื้อวัดเสื้อวา อันฮักษาละวงโขงเขต วัดสวนดอก พระอาปูจา พรหมปูจา เตวปูจา พุทธศาสนิกชน จักได้ขอน้อมนำเอาพระรัตนตรัย มาเป๋นสรณะ